ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทีมงานคุณฟุ้งโภชนา ก็ได้มา ให้บริการนะครับ เป็นอาหารแบบไทยๆ อาหารพื้นบ้าน แล้วก็วัตถุดิบของจังหวัดสมุทรสงครามเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้โต๊ะ เลี้ยงพระเพลซึ่งเจ้าภาพก็จัดหนักนะครับ ต้องการอาหารดีๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาดูนะครับ เป็นเมนูอาหารไทยของคุณฟุ้งโภชนานะครับ วันนี้ก็เป็น กรรเชียงปูนะครับ ผัดผงกะหรี่ให้ดูเลยครับ กรรเชียง เนื้อเป็นชิ้นๆ อันนี้กรรเชียงจากจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ โลละสองพันกว่า นี่ เป็นชิ้นๆ จัดเตรียม โต๊ะ นี้ วันนี้เราจะเป็นอาหารไทยนะครับ เราก็จะมีจาน กระเบื้อง มีช้อนให้นะครับ ซึ่งให้กับแขก ผู้มีเกียรติ นี่เลย
ก็วันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารไทย คุณฟุ้งโภชนา นี่ครับเป็นของหวาน
เอาหนึ่งชุดมาแยกเป็นสี่นะครับ มี ของดีๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ผัดผงกะหรี่ กรรเชียงปู ก็ต้ม จืดเยื่อไผ่ กระดูกหมู อันนี้กรรเชียงปูไข่เจียวทอดนะครับ
ก็หนึ่งชุดมาแยกเป็นสี่
เด็ดๆ
นะครับ เพื่อเอาไปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง นะครับแต่ละที่
ยามนิทราควรอยู่ ไม่รู้ขาดนางนอนเดียวเปลี่ยวใจ รำพึง
เจ้าภาพ ชอบเพลงมากนะครับเพราะว่ามาเปิด ให้เพราะๆในงานนะครับ ก็เจ้าภาพบอกไม่มีเครื่องเสียงก็คุณฟุ้งก็จัดให้นะครับ สี่โมงครึ่งโดยประมาณนะครับ พระก็เริ่มมานะครับ จึงจะเริ่มเข้าพิธี ซึ่งเป็นประเพณีนะครับหรือเป็นวัฒนธรรมของ คนไทยนะครับ
เวสุงตุติตานังเท
แล้วก็ท่านเจ้าภาพก็
วานังสัต
ญาติเยอะมากนะครับวันนี้
สุตวานิมมานมนุษย์ เวสุงอโย
ก็นี่เตรียมจัดทำสังฆทาน
สุขิโน วาเข
นะครับชุดแรก
มิโน โหตุสัพ สัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานาโพตาติตา วา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ประเคนนะครับ เดี๋ยวให้ประเคนก่อนนะครับ ครับขอเรียนเชิญเจ้าของบ้านนะครับประเคนพระอาหารแด่พระคุณเจ้านะครับ ท่านเจ้าของบ้านนะครับ
อ๋ออยู่อยู่ห้องน้ำอยู่ครับ
อ่าพี่พี่เขือประเคนโต๊ะนี้เลยครับอ่าพี่เขือประเคนโต๊ะนี้นะครับโอเคเลยครับ
อืม
อ่าจับโต๊ะเลยครับจับโต๊ะ ครับ สาธุนะครับอ่าปล่อยได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับอ่ากราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ พี่เขืออาหารพี่เขือจะออกเลยหรือรอพระฉัน เอายังไง
เอา
ได้ทั้งนั้นนะแล้วแต่สะดวก
ต้องต้องถามโต๊ะเขาที่โต๊ะออกเลยเปล่าอาหารออกเลยเปล่า
ยังไงครับ ก็ไม่รู้จะรอรอพระก่อนก็ได้หรือว่าจะให้ออกเลย
อยู่ที่เรา จะเอาเลยก็ได้เขาก็พร้อม
เอาเลยก็ได้
ก็แล้วแต่อยู่ที่เจ้าภาพด้วย
อยู่แล้ว พี่ขออนุญาตให้แขกฉันเลยนะกินได้เลย
ก็เดี๋ยวจะทยอยออกดีกว่า
ครับพอดีหลวงพ่อบอกว่า โต๊ะจีนออกได้เลยนะครับออกได้เลยเนื่องจากพิธีการทางนี้เราเสร็จแล้วนะครับแขกที่มาจะได้นะครับรับประทานอาหารไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า ครับครับ
พอดีรอดนตรียังมาไม่ถึงใช่ไหมครับ
ยัง
<laughs>
ไก่ทอด
ก็จะเตรียมอาหาร
อ่ากรรเชียงปู
ให้กับแขกผู้มีเกียรตินะครับ
ยอด อืมน่ากินมาก
ซึ่งเป็นเครือญาติของท่านเจ้าภาพทั้งนั้นนะครับก็ให้เราออก
อืม
พร้อมพระเลย เราก็จัดให้นะครับ ซึ่งเราก็ทำกันแบบร้อนๆหน้างานเลยนะครับ นี่ก็เป็นไข่เจียว กันเชียงปูนะครับ ซึ่งเป็นเมนูทานง่ายๆนะครับ แต่เน้นไปด้วยคุณภาพ แล้วก็นี่ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ
เอาเลยครับใจเย็นนะครับกับข้าวออก ออกเรื่อย
นี่นะครับหน้าตากันเชียงปู ไข่เจียวกันเชียงปู
ๆมีไข่เจียวกับกันเชียงปูครับผม
และนี่ก็จะเป็นกันเชียงปูผัดผงกะหรี่นะครับ เราก็ใส่จานละสี่ขีดนะครับ ก็งานนี้เจ้าภาพต้องการอาหารไทยๆนะครับ แล้วก็ ต้องการ กันเชียงปู
มาแล้วครับกันเชียงอันนี้เด็ดเลย
นะครับ คุณฟุ้งก็จัดกันเชียงปูจากจังหวัดสมุทรสงครามกันเลยนะครับ
เอออันนี้เด็ดเลย
ให้ไปเลย รับประกันว่าทานอร่อย มีรสชาติของปูอย่างแท้จริงนะครับ
มาแล้วครับไปเรื่อยๆนะครับมาอันนี้กันเชียงผัดผงนะครับ
มันมีอยู่หนึ่งงานนะครับที่เจ้าภาพเขาต้องการหอยพิมพ์ผัดชา เราช่วงจังหวะนั้นหอยพิมพ์ไม่มีจริงๆครับ หาไม่ได้ อาหารพวกนี้จะเป็นฤดูกาลนะครับ
อ้าวอันนี้มาเด็ดเลยนะจานเด็ดเลยนะ
แต่ว่าเจ้าภาพท่านใดนะครับที่สนใจอาหารพวกกันเชียง พวกอาหารทะเลของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับหรือว่าจะเป็นหอยพิมพ์นะครับ
อ่า เด็ดเด็ด
ถ้าเราหาได้
ชิ้น
เราก็จะหาให้นะครับ บางเจ้าก็ ต้องการปลาดุกทะเลนะครับก็หายากนะครับปลาดุกทะเลผัดชา
เออ ร้อน อ้าว
นี่ก็จะเป็นเมนูเป็ด
มาแล้วครับเป็ด อืม ระวังน้ำนะระวังน้ำ มาแล้วครับเป็ดอ้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวที่วางนะ โอ
นี่ก็เป็นข้องหวานนะครับมีทั้งผลไม้มีทั้ง
ใครอิ่มแล้วก็ทานได้เลยขนม
ของหวานอาหารไทยแล้วก็แขกผู้มีเกียรติก็รับประทานกันอิ่มอร่อยกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็ช่วงช่วงเจิม นะครับหน้าบ้านซึ่งงานนี้ก็เป็นงาน ทำบุญบ้าน ขึ้นบ้านใหม่ด้วยแล้วก็ ทำบุญ กระดูก บรรพบุรุษด้วยนะครับ ก็ทำพร้อมกันไปเลยทีเดียว ถวายดอกไม้ นะครับ
อีกอันหนึ่งนะครับ
ให้กับพระ
ที่สองเลยครับที่สอง
ถวายปัจจัยต่างๆนะครับ
คุณคุณน้าถวายองค์ข้างหลังนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวกรวดน้ำก็จะเสร็จพิธีนะครับ
อ่าก่อน อ่าจริงๆถวายเลยครับถวาย
ก็นี่ก็เป็นประเพณีนะครับหรือวัฒนธรรมของคนไทย
เดี๋ยวถ้าสะดวกก็ด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราตรวจน้ำที่ด้านนอกกันหรือจะตรงนี้
มาแต่ มาแต่ เก่าเลยนะครับ
แล้วแต่อ่าข้างนอกครับ อ่านี่ไปครับ อ่านี่ไปครับ
นี่ก็เป็นการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับนะครับหรือญาติตระกูลของเจ้าภาพนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาจันโตสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันต
มีการ
ลายาตาเปเตโอปาทวาสา
รดน้ำมนต์นะครับ พรมน้ำมนต์รอบบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านใหม่
เตทุนิเมตาตาเป
นะครับแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกคนด้วยนะครับ
เต อวมังคลา
มีความสุขความเจริญมีฐานะที่มั่นคงนะครับสำหรับตัวผมเองสิ่งใดที่ผิดพลาดไปบ้างต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ก็พระก็ได้เดินทางกลับ วัดนะครับ ทีมงานคุณฟุ้งโภชนาก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพทุกๆท่านทั้งญาติพี่น้องหรือแขกที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ คุณฟุ้งโภชนาก็ขอบคุณเป็นอย่างสูง อันนี้ครับเจ้าภาพบอกว่าไม่มีเครื่องเสียงคุณฟุ้งก็จัดมาให้นะครับขอให้บอกและคุยกันนะครับ แต่งานนี้นะครับ เจ้าภาพขอมาเราจัดให้นี่ครับเจ้าภาพ
เออ
ชื่นชอบเสียงเพลงมากนะครับ
<laughs>
ก็
เรือ เอามาเลยถ่ายเลยโอ้พี่น้องเยอะจริง
เสร็จพิธีต่างๆก็พี่น้องได้มา พบปะสังสรรค์รับประทานข้าว
ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
ซึ่งเป็นประเพณีที่ดีนะครับ
เดี๋ยวถ่ายให้อันนี้เป็นคลิปเดี๋ยวเข้าไปดูในเพจแล้วกัน โอ้ยเจ้าของบ้านใจดีมาก นี่มารวมญาติ เออรีแลกซ์สบายเลยผมเป็นวิดีโอไม่
ถ่ายรูปร่วมกันพี่น้อง
เป็นไร
ได้สามัคคีกันนะครับ
โอ้ย อะ เอาเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็มีนะมีภาพในหลวงมีไหม ได้นะเมื่อกี้นะ ผมในหลวงเนี่ย มีไหมมีไหม เอา โอเคโอเค ครับ เอเอโอเคเฮหน่อยเฮหน่อยเฮหน่อย <laughs> โอ้สุดยอดอ้าว
ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
นี่เป็นวิดีโอเป็นวิดีโอ
ขอบคุณท่านเจ้าภาพมากๆ